ภิกษุเก่าคอยช่วยภิกษุใหม่ อานนท์ ภิกษุเหล่าใดเป็นผู้ใหม่บวชยังไม่นาน เพิ่งมาสู่ธรรมวินัยนี้ ภิกษุเหล่านั้นอันพวกเธอทั้งหลายพึงชักชวน พึงให้ตั้งมั่นพึงให้ดำรงอยู่เฉพาะในธรรมห้าอย่าง ธรรมห้าอย่างอะไรบ้างเล่า ห้าอย่างคือ 1. ภิกษุใหม่นั้น อันพวกพึงชักชวน พึงให้ตั้งมั่น ให้ดำรงอยู่เฉพาะในปฏิโมกขสังวร ด้วยอาการอย่างนี้ว่ามาเถิด ผู้มีอายุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยปฏิโมกขสังวร ถึงพร้อมด้วยมารยาทและ โคจร อยู่เถิด จงเป็นผู้เห็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้เป็นโทษเล็กน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเถิดดังนี้ 2. ภิกษุใหม่นั้นอันพวกเธอทั้งหลายพึงชักชวน พึงให้ตั้งมั่นพึงให้ดำรงอยู่เฉพาะในอินทรีย์สังวร ด้วยอาการอย่างนี้ว่ามาเถิด ผู้มีอายุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย มีสติคอยอารักขา มีสติคอยปกป้อง มีใจ ถูกคุ้มครองแล้วประกอบด้วย ใจอันสติคอยอารักขา แล้วอยู่เถิดดังนี้ 3. ภิกษุใหม่นั้นอันพวกเธอทั้งหลายพึงชักชวน พึงให้ตั้งมั่นพึงให้ดำรงอยู่เฉพาะในการหยุดพูดพล่าม ด้วยอาการอย่างนี้ว่ามาเถิด ผู้มีอายุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้พูดแต่น้อยคำจงทำการหยุดการพูดพล่ามเสียเถิดดังนี้ 4. ภิกษุใหม่นั้น อันพวกเธอทั้งหลายพึงชักชวนพึงให้ตั้งมั่น พึงให้ดำรงอยู่เฉพาะ ในการหลีกออกจากหมู่ด้วยกาย ด้วยอาการอย่างนี้ว่ามาเถิดผู้มีอายุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้ สมาทาน การอยู่ป่า จงเสพเฉพาะเสนาสนะอันเงียบสงัดที่เป็นป่าและป่าชัฏเถิดดังนี้ 5. ภิกษุใหม่นั้น อันพวกเธอทั้งหลายพึงชักชวน พึงให้ตั้งมั่น พึงให้ดำรงอยู่เฉพาะในความเห็นชอบ ด้วยอาการอย่างนี้ว่ามาเถิด ผู้มีอายุทั้งหลาย หากเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ประกอบด้วยความเห็นชอบเถิดดังนี้ อานนท์ ภิกษุเหล่าใดเป็นผู้ใหม่ บวชยังไม่มาก เพิ่งมาสู่ธรรมวินัยนี้ ภิกษุเหล่านั้น อันพวกเธอทั้งหลาย พึงชักชวน พึงให้ตั้งมั่น พึงให้ดำรงอยู่เฉพาะในธรรมห้าอย่างเหล่านี้แล